การเอาชนะความขี้เกียจต้องใช้การปรับเปลี่ยนพฤติกรรม และการตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน นี่คือ 10 วิธีที่คุณสามารถใช้ได้ 1. ตั้งเป้าหมายเล็กๆ เริ่มจากเป้าหมายเล็กๆ ที่สามารถทำได้ง่ายๆ เพื่อสร้างความมั่นใจ เช่นอ่านหนังสือวันละ 10 หน้า ตัวอย่าง ถ้าคุณต้องการออกกำลังกาย ให้เริ่มจากการเดินวันละ 10 นาที แทนที่จะตั้งเป้าหมายวิ่ง 5 กิโลเมตรทันที 2. ใช้เทคนิคสร้างภาพจินตนาการ สร้างภาพในจินตนาการว่า คุณทำสิ่งนั้นสำเร็จแล้วจะเป็นอย่างไร ซึ่งจะช่วยกระตุ้นความมุ่งมั่น ตัวอย่าง นึกภาพว่าคุณมีรูปร่างดี และสุขภาพแข็งแรง หลังจากการออกกำลังกายสม่ำเสมอ 3. สร้างกิจวัตรประจำวัน การมีกิจวัตรที่ชัดเจน จะช่วยให้คุณทำสิ่งต่างๆ ได้อย่างมีระเบียบและไม่ลืม ตัวอย่าง ตั้งเวลาตื่นนอน ทำงาน และพักผ่อนให้ตรงเวลาเดียวกันทุกวัน 4. หาแรงบันดาลใจ อ่านหนังสือ ดูวิดีโอ หรือฟังพอดแคสต์ที่สร้างแรงบันดาลใจในการทำงาน ตัวอย่าง ดูวิดีโอ TED Talk เรื่องการเอาชนะความขี้เกียจ และนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน 5. ใช้ระบบรางวัล ให้รางวัลตัวเองเมื่อทำงานสำเร็จ เช่นการพักผ่อนหรือของขวัญเล็กๆ ตัวอย่าง ให้รางวัลตัวเองด้วยการดูซีรีส์ตอนหนึ่ง เมื่อทำงานเสร็จตามที่ตั้งเป้าไว้ 6. ทำทีละขั้นตอน แบ่งงานใหญ่เป็นขั้นตอนเล็กๆ เพื่อให้ทำได้ง่ายขึ้น และไม่รู้สึกหนักใจ ตัวอย่าง ถ้าต้องเขียนรายงานแบ่งเป็นการหาข้อมูล เขียนโครงร่าง และเขียนเนื้อหาทีละส่วน 7. หาคนช่วยเหลือหรือคู่มือการทำงาน การมีคนร่วมทำงาน หรือคู่มือที่คอยช่วยเหลือ จะช่วยให้คุณมีความรับผิดชอบ และแรงจูงใจมากขึ้น ตัวอย่าง หาเพื่อนร่วมออกกำลังกาย หรือเข้าร่วมกลุ่มออนไลน์ที่มีเป้าหมายเหมือนกัน 8. ใช้เทคนิคการตั้งเวลาสำหรับการพักผ่อน จัดเวลาสำหรับการพักผ่อน ระหว่างการทำงาน เพื่อไม่ให้รู้สึกเหนื่อยล้าและขี้เกียจ ตัวอย่าง ตั้งเวลา 50 นาทีสำหรับการทำงาน และพักผ่อน 10 นาที เพื่อฟังเพลงหรือเดินเล่น 9. ใช้อุปกรณ์ช่วยจำและการเตือนความจำ ใช้แอปพลิเคชัน หรือปฏิทินในการตั้งเตือนความจำเกี่ยวกับงานที่ต้องทำ ตัวอย่าง ตั้งเตือนความจำในโทรศัพท์มือถือ ให้แจ้งเตือนเมื่อถึงเวลาต้องทำงานหรือออกกำลังกาย 10. ทำในสิ่งที่คุณรัก การทำสิ่งที่คุณสนใจและรักจะช่วยลดความขี้เกียจ เพราะคุณจะรู้สึกสนุกและมีแรงจูงใจในการทำ ตัวอย่าง หากคุณชอบฟังเพลง ลองใช้เวลาว่างในการเล่นเครื่องดนตรี หรือเรียนรู้เพลงใหม่ๆ การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเหล่านี้จะช่วยให้คุณสามารถเอาชนะความขี้เกียจและทำสิ่งต่างๆ ได้สำเร็จมากขึ้นในชีวิตประจำวัน